เตาอีมาร์กเนี่ย
ใช่ไหม
เออโมลี่มัน แขวนมันไม่ได้
ใครมันมาบล็อกกูตรงนี้วะ
กล้องมาทำอะไร
เหี้ย
มันโดนฮิวไวจังวะ
นี่มันหวยฮั่นนี่นะ เฮ้ย
จับอุ้มขึ้นเลยแบบภูมิ
Hello.
อุ้มเลย
<laughs> โดนเลย โดนไฟเทียนลนเลย โอเคคุณยืดไปเลยคุณยืดไปเลยคุณยืดไปเลย
ทำไมเหมือนยังตามเราอยู่เลยวะ
รุดทริก ไอ้กล้องสอนมันแน่เลย
ตรงนี้โอ้โหเล่นไปหมดแล้วมั้ง
เออ ที่นี่ทำรา
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
นี่จับเลยบีบคอเลย
เย้
โอเค ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขำจนเกมค้างวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่แปลกหน้าแปลกตาอีกแล้วนะจากที่เราไม่เคยเล่นลงช่องใช่ไหมพี่มาร์ค
ใช่แล้วครับ
วันนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight นั่นเอง วันนี้ก็จะมีพี่ฮั่น พี่บุ๊ก พี่มาร์ค แล้วก็วันนี้มีพี่ก้องด้วยนะทุกคน พี่ก้องยังไม่เคยออกช่อง ก้องจะเล่นเป็นดไวท์ไอหัวโล้น แล้วก็เอ่อบุ๊กจะเล่นเป็นคอเดตมาเรลแล้วก็มาร์คเป็นลุงบิว ส่วนฮั่นก็จะเป็นเจนโรเมโร ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันในเกมเลย แล้วก็วันนี้เรามีพี่กุลมา เราจะเอาเอ่อพี่กุลเป็นสมองอีกอันหนึ่งของผมนะครับในการเป็นฆาตกร เพราะว่าสองสมองมักดีกว่าหนึ่งสมองแล้วก็เราก็จะทำการแยกห้องดิสกันจะได้เล่นกันแบบว่าค่อนข้างเอาจริงเลยนะแบบว่าค่อนข้างแบบว่าตึงระดับตำบลเลยอะ
ใช่
นี่เราบอกอยู่ว่าคุณ
เออทุกคนไอ้กุลมันเล่น Roblox นะครับไอ้กุลกลัวผี
ไม่รู้ได้กูเล่น Roblox ไอ้เหี้ย
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกห้องแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน
ภูมิอะภูมิอะชอบ Xenomorph มากเลยนะรู้ป่ะ ภูมิตาเนี่ยภูมิน่าจะเล่น
ใช่เหรอ
Xenomorph โอ้ยตกใจไปเลยแม่งซูมเข้ามาที่หน้า Brimstone
เอ้าขนาดไม่ได้เลือกด่านแล้วเนี่ยเจอด่านนี้
โอ้
เอาด่านเดิม
เบื่อจริงเลย
แล้วเหรอ
อ่อนแล้ว
อ้อมมาไม่ชอบเจอด่านนี้เนี่ย
ป่าแมงกี้เบิร์ดอะ
แบบนี้นะภูภูข้างหน้ามีเฮ้ยท่านข้างหน้ามีเครื่อง โอ้ภูภูเอานี่มาอีกแล้วเปิด
เฮ้ยเจอแล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกมเลยแหละ เมื่อกี้มันใครวะ
ไหน
ใครมันบังอาจมาเดินลับๆล่อๆแถวนี้วะ
โดน
ข่วนก่อนเลยไอ้กล้องนี่นะโอ้ยเจอตัวตึงเลยว่ะ
อืมต้องให้กล้องมาเป็นกล้องก่อนเว้ย
โอ้ตีไม่ทัน
อ่า ลงไปเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวนะช่วยเดี๋ยว
ไม่ไม่มาทางหลังเลย
อืมเรียบร้อย
ใครจะเอาไฟฉายมาส่อง
โมรุนี่มันมันโมลีตาแรกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องล้มก่อน สองทีวะ
ถ้ามันตาแรกได้นี่มันโกงชิบหายเลย เออเรียบร้อยกูโดนยิงตาย มามากูสมองที่สองทำงานหนักอะ
<laughs> กูมาแล้ว
ไอ้เหี้ยสมองที่สองขึ้นล่างกันเติม
โดนเล
เรียบร้อย
ย นินจาบุ๊ก
อิ ขาดคนนึงที่เราต้องเอาไป ต้องเอาอีมาร์กเนี่ย
ใช่ไหม
เออโมลี่มันเนี่ยแขวนมันไม่ได้
ใครมันมาบล็อกกูตรงนี้วะ
<laughs> กล้องมาทำอะไร
เฮีย กูก็ว่าทำไมกูแขวนไม่ได้
แล้ว เฮ้ยเราเรากดแทงหลังพลาด <laughs> เรากดแทงหลัง โอ้ยมันอีกมิลเดียวเองฮัลโหล โอ้ยเกมไวแน่เลยแบบเนี้ย เราเรากดแทงหลังพลาดอ่ะ
ทีนี้ก็ได้แขวนถึงสองเลยแหละ
อืม แต่กล้องมันเข้าเฟสสองอะนะ
ใช่ไหม กล้องใกล้จะตายแล้วล่ะกล้องใกล้ได้กลายเป็นกล้องแล้วล่ะ
เอ๊ะ <laughs> ได้กลายเป็นมุมกล้องเลยแหละ
โดน
โดน เอ๊ะไอ้บุ๊กมันโดนฮิวไวจังวะ
นี่มันหวยหั่นนี่นะ เฮ้ย
จับอุ้มขึ้นเลยแบบภูมิ
Hello.
อุ้มเล
<laughs> โดนเลย
ย <laughs> แอบทำเหี้ยอะไร
บีบคอเลย
ไอ้เหี้ยมันก็เห็นอยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วจะแอบทำไมวะ
มันจะตันตู้ไง
อ๋อ
ไม้ข้างล่างมีพับอ่ะ
ฮะ
ใครพับไม้เล่นวะ
โอ้โหโดนบีบโดนเล่นอย่างเดียวเลย
จื้อโดนสักที ดัก
อืมดักเลย
ไอ้เชี่ยมันหมุนไปไหนวะนะ
บุ๊กแม่ง
มันปั่นเครื่องเสร็จยังวะยังไม่เสร็จ
โด
อือโด
น
นโมลีเลยมากูยืดแห่มาภูมิ
อืมมากุนถึงเวลาใช้ลิ้นของมึงแล้วล่ะในการจัดการนะ อืมแทงเลยโดนไฟเทียนลนเลยโอเคกุนยืดไปเลยกุนยืดไปเลยมึงยืดไปเลย
โดนโมลี่แล้ว อ่ะ
มุกโดนอือ
นี่ ไง
แขวนอะไรเสียเวลายืดหดดีกว่า มันเอาตัวเก่งไง
อุ้ย
มุมกล้องไง
เดี๋ยวนะมันออกมาจากจอ
อุ้ย
มาร์ค
มอนิเตอร์ไม่ใช่เหรอ
ระดับบุญศรี
ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้
ไอ้เชี่ย
มาร์คมาร์คจ๋า มาร์คครับมาร์คจ๋า
โดน ยืด
กูสะดุ้งโหยงเลย
มาร์ค
ยืด
มาร์ค
ปีนเหรอปีนก็ยืดดิไม่ยืด
มาดิ
มาร์ค
มาดิเอามาดิ
โอ้ยไฟเยอะว่ะ
ไฟเย็น
อะไรวะตรงนั้นอ่ะโคตรเยอะ
เหี้ย
ไฟเย็น
ลองกูปั่นไฟอ่ะหน้าไหม้
ไอ้ภูมิกูไอ้ภูมิกูว่าตานี้เราฆ่าคนไม่ได้เยอะนะไอ้เหี้ย
ใช่ปะ
กูว่าฆ่าได้แค่บุ๊ก
ร้อยอ่ะ
แย่แล้วอ่ะ
ทำ
แย่แล้วอ่ะเหลือสองเครื่อง
ไงดี
โอเคกล้องล่อไป
แล้วแย่
มันรู้มันรู้
ทำไมเหมือนยังตามเราอยู่เลยวะ
มันรู้ทริคไอ้กล้องสอนมันแน่เลย
ตรงนี้โอ้โหเล่นไปหมดแล้วมั้ง
เออ
ไม่
ที่นี่ทำรา
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
นี่จับเลยบีบคอเลย
เหี้ย
แหมไอ้เฮียที่มึงโดนแขวนครั้งแรกเป็นไปได้ คนอื่นเขาโดนแขวนหมดแล้วไอ้นี่เป็นไปได้ที่เพิ่งโดนแขวนคนแรก ภูมิเหลือสองเครื่องแล้ว
แย่แล้วล่ะกุล
แม่ง
นี่ไงเจอฮั่นแล้ว
จิ้มดิ
เว้ย เว้ย
จิ้มเลยภูมิอี ไป วี พี
วี ไอ พี สำหรับเวยฮั่นเลยอะ
อันเนี้ยพาทัวร์จีนเข้าห้อง วี พี
แขวนเสาในด้วย
เล้าจีนเนี่ย
เหลือสองเครื่องแล้ว
ต้องแปลกใจลึกสุดเนี่ย
เดี๋ยวกูจะล่อเข้ามาบ้านนี้ไปโดนแน่ โดนกูฝืนใจ
ตรงนี้ห้องวีเหรอ
ห้องวีห้องวีมันเกิดอะไรตรงนี้
กูกำลังจะพูดเลยว่าระวังโดนในบุ๊กไปถอนเสานะแต่กูเห็นในบุ๊กมันขึ้นเป็นหัวกะโหลกไปแล้ว เฮียลืม
ไปมาช่วยกันแล้วอ่ะช่วยกันไวจัง
เนี่ยมันจะดักข้างใน
ไอ้เชี่ย
อุ้ยสามตัวเลยกู
เหมือนภูมิกำลังจะเห็นนะภูมิเห็นใครคนคนปั่นใครอะกล้องเหรอ
เรียบร้อยโดนจิ้มเลยจิ้มลูกชิ้นคนจีนเลย เหลือคนสุดท้ายอ่ะ
กล้อง
ไม่ต้องแขวนแล้วปล่อยมันตายแห้งตาย จิ้มเลย
โอ้โห
ภูมิโมลีดิ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ต้องแขวนก่อน
จบแล้ว เตะสองเลย
พี่มาร์ค
คนเฟสสองหมดแล้ว
โมลิเลยเฮีย
เอาไอ้เหวยเข้าห้อง วี พี ดิ
เหวยมันล้มลงนู้น กล้องต้องไปช่วยเหวยแน่นอน
ช่วยไม่ทันหรอก เรียบร้อยจิ้มคนตีนเลยมาเหี้ยตากู
เว้ยเว้ยเว้ยเว้ ย มันช่วยมาร์กละ กล้องแม่ง
<laughs>
แบกเกิน
จืด
โดนเหวยหั่นอืม
หด เรียบร้อย
ตามบุกไปเลย
ยืดหด เฮ้ยทีนี้ไอ้มาก็ทีเดียวดิทีเดียวก็โมลิเลย โมลิโคโกโลหนึ่งปั่นเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเลยเหี้ยแพ้
นี่ไง
โอ้ยเหี้ยจะเอ๋โดนจืด จูเข้าไฟอย่างเดียวเลยวะ
อย่ามาร์กลงมาแล้วอ่ะ
กลัวมันดักอยู่ตรงหน้าประตู ไม่อยู่ ทำเหี้ยอะไร
มาร์ค
ปล่อยมันแห้งตายไป <laughs> กล้องมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ไหมมันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวมันก็ลงมาช่วยมาเลย
นี่ฆ่ามันเลยแล้วกัน <laughs> โอเคทุกคนเราจะมาทำการประหารพี่มาร์คกันนะนะ
<laughs> มาบอกจะฆ่าคุยเดียวฆ่าเธอไอ้เชี่ย
โดโอ้ยโอ้ยหน้ามืดเลยหน้ามืดทะลุหินเลยฆ่าพี่มาร์คทะลุหิน
จมกำแพง จมกำแพงเลยสัตว์เข้าโพลีกอน มาคอยจืด
ทะลุโพลีกอนเลยมาร์คขอกินหน่อยเด
คือ
้ มาร์คนี่ฉลาดนะสมองค่อนข้างอร่อยเลยแหละ
ถ้าคุณรู้นี่แปลกอะ
อ่ามุดสวย
อ๋อมันออกมาจากรูไม่ได้ออกมาจากเครื่อง ตอนแรกอะมันออกมาจากเครื่องเพราะกูใจเสียเลยเฮ้ย ทำไมอันนั้นมองอะ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะอ๋อมันเอาไอ้นี่มาแน่เลย
ไอ้โซล่า
ไอ ไอไอมดนาโนอ่ะไอ้เหี้ยเว้ย
ตกแดงแน่เลยภูมิ ตกแดงแน่นอน
ไปแล้วไปไป
เออ จิ้มภูมิจิ้ม
นี
อ่ือกินเลยปล่อยแห้งตายไหม
อืมกินเลยครบสี่คนเลยกินสี่คนเล
เรียบร้อย
ย
เออไอ้โลน เออ
อืม
แตก
ขอเฉาะเลยนี่ไงกลางกระหม่อมเลย
เรียบร้อยติดเหลือง
เรียบร้อยคลิปนี้ติดเหลืองแน่ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะนะก็สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็พี่กุลบอกว่าถ้าเกิดกดไลค์ถึงห้าสิบไลค์พี่กุลจะทำการซื้อ Dead by Daylight มาแล้วนะทุกคนโอ้โหมาเป็นคำคมเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใช่ไหมพี่มาร์ค
ใช่แล้ว
ใช่ไหมพี่บุ๊ก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมพี่ฮั่น <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
เสียง